สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ใกล้จะถึงวันที่ 16 กรกฎาคมแล้วนะคะ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ แม่หมอจะจับไพ่ มาให้คุณเลือก 3 ใบนะคะ ใครชอบ เลขไหนก็เลือกนะคะ 1 2 3 เนาะเรามาดูกันนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ ใบที่1นะคะ ใบที่2นะคะ และ ใบที่3นะคะ ชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะคะ โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ 16 กรกฎาคม เอาทั้งครึ่งเดือนหลังเลยนะคะ แต่เราเน้นวันที่ 16 <laughs> โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เราจะ จับไพ่แล้วนะคะ อธิษฐานด้วยนะคะ 1 2 3 โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ หรือวันที่ 16 นี้นะใครจะเสี่ยงดวงแล้วจะเป็นอย่างไร หรือเพราะบางคนก็ไม่ได้เล่นแค่วันที่ 16 ไง <laughs> ก็เลยจะครอบคลุมให้ทั้งครึ่งเดือนหลังกรกฎาเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ กองที่1นะคะ ใครเลือกกองไหนก็ ทีนี้ขอกองที่2นะคะ ใช้ไพ่สำรับเดียวกันเลยนะคะ ใครได้อันไหนก็อันนั้นนะคะ กองที่3นะคะ ใครชอบแบบไหนเลือกเลยนะ 1 2 3 นะคะ แม่หมอเลือกอะไรดีอยากเล่นด้วยอีกแล้ว <laughs> เรามาดูกัน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยลูกด้วยนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังทุกหวยรวยเบอร์ ทุกงวดทุกงวดทุกงวด สาธุสาธุสาธุนะคะ แม่หมอเลือกกองที่2ทีนี้เรามาดูกันนะคะ กองแรกเริ่มจากกองแรกนะคะ กองแรกเป็นอย่างไร โอ้โห กองแรกหมุนเงินนะคะ มีเกณฑ์เงินเข้าเงินออกนะ เกี่ยวกับการเงินถูกหวยมา ก็เป็นเงินหมุนนะคะ เอาได้เอามาใช้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะโอ้โหไก่ทองปรับชาละวันเลยนะคะอาจจะแย่งชิงหน่อยนะต้องเล่นหลายเลขนะถึงจะถูกกว่าจะถูกได้นี่หืดขึ้นคอ <laughs> แต่มีเกณฑ์ชัยชนะนะ แต่มันยากนะคุณอาจจะต้องเล่นหลายเลขกลับไปกลับมา หรือเลขที่ดีก็เกี่ยวกับเลข6เลข9เลข3นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะเทพพุทธนะคะเลข4วาจาหรือยวดยานพาหนะให้โชคนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายโอ้โหม้ามาหลายตัวเลยพระรุนเทพบุตรนะคะ คือการเริ่มต้นการเดินทางวาจาหรือคุณจะได้ข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีหรือได้สารที่ดีหรือเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ ไพ่หมุนเงินเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางลองขอเจ้าที่นะคะเจ้าที่บ้านเลขที่นะคะแล้วก็ยวดยานพาหนะนำโชคแต่การถูกเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะยากสักหน่อยในการที่จะถูกหรือยวดยานพาหนะนะคะนี่กองหนึ่งลองเอาไปดูนะคะ เลข7นะคะเลขที่มากับไพ่นะคะ947เอาเลขเดี่ยวๆให้หรือว่าตีคู่เลข double นะคะ33นี่คือกอง1นะคะ ทีนี้เราไปดูกอง2นะคะโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรครึ่งเดือนหลังนะคะแม่หมอเลือกกอง2ด้วยนะคะ กองที่2 <laughs> พญาสุครีพนะคะเกี่ยวกับการเงินการบัญชีนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ก็ไม่แน่ไม่แน่นะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่รู้สึกว่าจะมาจากการงานซะมากกว่านะคะโชคลาภ ไพ่ใบแรกว้าวนางกวักอู้ นางกวักมาเลยนะคะมีเกณฑ์ถูกหวยเล่นได้ค่ะเล่นได้ เล่นได้นะคะมีเกณฑ์ถูกหวยไพ่ใบสองพระแม่โพธิ์ศพโอ้ไม่ <laughs> โอ้ไม่พระแม่โพธิ์ศพนะคะโอ้โหถ้าถูกนี่คุณมีเกณฑ์ถูกเยอะด้วยนะ ไพ่ใบที่3พระอสุรินลาหูนะคะว้าวหวยใต้ดินหวยออนไลน์นะคะซื้อแบบหวยใต้ดินหวยออนไลน์คุณมีเกณฑ์โดดเด่นช่วงนี้สายเทานะคะมีเกณฑ์ถูกหวยเนาะโอ้ดีจังเลยนะคะถ้าถูกมาเนี่ยมันจะทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงินอ้ายดีจังเลยดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดเลือก <laughs> สำหรับคนที่เลือกกองที่2แม่หมอดีใจด้วยและแม่หมอก็เลือกกองนี้นะคะเคยได้ไพ่นางกวักแล้วถูกหวยจริงด้วยโอ้ยต้องซื้อแล้วใครถูกหวยมาบอกกันด้วยนะคะ16นี้นะหรือใครซื้อหวยใดถูกแล้วมาบอกกันด้วยนะคะ และนี่คือกองที่2นะคะเย้ดีใจด้วยทีนี้เรามาดูกองที่3กองที่3รจนากับสังทองจินตนาการออนไลน์นะคะโดดเด่นมากการคิดที่แหวกแนว อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ถ้าเกิดจะถูกนี่อาจจะต้องเลขที่แบบกลับไปกลับมานะคะ <laughs> ต้องกลับเลขถึงจะถูกนะ ไพ่ใบแรกนะคะ คู่แท้ ว้าว เกี่ยวกับความรักในสี่โชคลาภของคุณเกี่ยวกับความรักหรือว่าคู่รักให้โชคนะคะอ้าวมีไพ่4ใบเหรอแม่หมอไม่เห็น <laughs> เอาไม่เป็นไรให้4ใบเลย ไพ่ใบที่2ว้าว ฉลองเรื่องที่น่ายินดี มีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะคะ และไพ่ใบที่3พระแม่อุมา ไพ่ใบที่4ขงเบ้ง <laughs> คือจริงๆมันต้องเปิดแค่3ใบนะ แต่ว่า accident นะคะ คือแบบพลาดมา4ใบแม่หมอมองไม่เห็นนะคะ ยวดยานพาหนะให้โชคการเดินทางให้โชคนะคะ คุณจะมีเรื่องที่น่ายินดีข่าวดีเกี่ยวกับโชคลาภโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักนะคะ การเงินเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงให้โชคนะคะ หรือคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะถ้าคุณเป็นผู้ชาย ผู้หญิงจะให้โชค ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายจะให้โชคนะคะ ก็ลองให้คนใกล้ชิดหรือมิตรสหายที่ใกล้ชิดเพื่อนสนิทหรือคู่รักหยิบให้หรือดูให้หรือเอาเลขพวกนั้นที่เกี่ยวกับคนใกล้ชิดมาซื้อนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีหรือว่าฉลองดีใจกับเงินนะคะ หรือเกี่ยวกับความรักโดดเด่นนะคะและนี่คือโชคของคุณนะคะ ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมหรือวันที่ 16 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ